สวัสดีค่ะ Enjoy กับ มิสพีเอ็มเค กำเนิดสิงห์ อี พี นี้จะเล่าถึงถั่วที่เป็นสมุนไพร ใช้ประโยชน์กับสุขภาพนั้นก็คือ ประโยชน์ของถั่วลิสง ถั่วลิสงพืชตระกูลถั่วที่เปี่ยมไปด้วยโปรตีนและสารอาหารต่างๆหลายชนิด กินเป็นอาหารว่างก็ทำให้อิ่มท้องได้แถมไม่อ้วนง่ายอีกด้วย เราไปดูประโยชน์ของถั่วลิสงเพื่อสุขภาพกันดีกว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคต่างๆ โรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมาก เพราะถั่วลิสงมีสารต้านเอนไซม์โปรตีเอส ซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านโรคมะเร็งและยังประกอบไปด้วยสารจีเนสติน ซึ่งเป็นตัวการทำให้เส้นเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งตีบเล็กลง อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ การรับประทานบ่อยๆ จะช่วยลดปริมาณไขมันเลวในเส้นเลือด นอกจากนี้ยังปราศจากคอเลสเตอรอล ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแข็งตัวของเลือด อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและยังช่วยลดความดันโลหิตสูงลงได้อีกด้วยค่ะ สอง ช่วยรักษาโรคบางชนิด โรคเกล็ดเลือดต่ำ เพราะเยื่อหุ้มของเมล็ดถั่วลิสง มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการสลายตัวของฟริบริน และยังช่วยกระตุ้นให้กระดูกมีการผลิตเกล็ดเลือด ช่วยให้การหดตัวของเส้นเลือดฝอยดีขึ้น ช่วยในการห้ามเลือดช่วยรักษาอาการเลือดออกง่าย และรักษาโรคตับอักเสบ สาม ช่วยบำรุงร่างกายรวมทั้งอวัยวะต่างๆ เช่นบำรุงประสาทตาบำรุงสมอง มีโคลีนช่วยทำให้ความจำดีขึ้น ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายบำรุงกระเพาะสมานแผลในกระเพาะอาหาร และยังช่วยเพิ่มความหล่อลื่นในลำไส้เพราะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่สามารถละลายน้ำได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริษัท พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์จำกัด อี พี หน้าพบกันใหม่ค่ะ ดิฉันมิสพีเอ็มเค กำเนิดสิงห์ สวัสดีค่ะ